เอาอะไรดีเราจะไปลงทุนนี่ใช่ปะอีสปอร์ตทีมลงทุนกับอ e ีสปอร์ตทีมบ้ากเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะเราไปสู้กับเชลซีก่อนล้วกันเราไปยิงไปถล่มมันดีกว่าครับเชลซีฟองหน้าด้วยกัว <c oughs> มาดิเชลซีอ่ะสิงโตฮะเลเชลซี <Chelsea. S 1> <the way. S 2> ทีมงเชียสิงโตเลเชลซีสิงบูเชลซีพะทะกับติ้งจอกสยามเลเตอร์ซิตี้โวยงนบ้านเขาเด้ยโชว์ฮอตบูลีรู้หนเว้ย It says it was a good performance and result in the last match against Fulham. How do you think this one will go straight for the Red it all didn't make. Riddick going hard and hard to break down as well, but today it's a different proposition. They're going to go up against it, and I can't see anything from this game. Now this is how it looks i for the Red Sox. Davide Koulibaly plays alongside Simon Kerr in central defence. ดีวงเชียร์โอกาสมาก็ซัดเลยดีครับเชลซีเหรอเชลซีเหรอเอ้ยอนีใจกับแฟนหน่อยนี่ไงผู้หนุ่ยโล่งๆเรียบร้อยครับเอาเลยครับ <laughs> โอนจิ NG, ชูยะครับยิงไปแล้วแอติกเวทีสิบสามลูกเจ็ดแมตช์สวยจัดโอ้วยเกือบได้ลูกนึงได้สวยสวยเออเปนดี้ uncomfortable piece of defending. ยิงอย่างนี้แหละอโอ้โหเวนดี้แบบเจองานหนักล่ะกูโอ้โหชิบหายเสียบอลให้เชลซีโอเค ทีเรมันทีเรมันโอ้โหยงอะไรเนี่ยยูริทีเรมันโอ้โหเราดูเขายิงครับอืมเอ่งมีตโลชช่ไหมซุ่มบึ้มังซัมเบอ้สวยจัดจัดสวยจัดจัดสองศูนย์ครับ ้แล้วยังไงอยู่นี่เตลมามันครับแมตต์เล็กไม่ยิงไงเสด็จมายิงแมตต์ใหญ่วว้าใช่เลยคู่ปะเวยองโหเรียบร้อยอเลยกู่เรามันหวังพึ่องอะไรไม่ได้หรอเว้คู่เราอะโอ้โหแมดติสันจะส่งทังไมว่าแมดติสัน เฮ้ยอยู่ภูเรียบผมสวยงามจริงเจอซีเจอเวสตแฮมละนัดหน้าเราไม่ได้เจอแมนยูจบแล้วแหละว่ะปูเรามันนะมันจริงๆมีความหวังขึ้นได้เลยแม่งเข้า มันโมแต่โดนโมแต่นเนี่ยจริงไม่จะโดนไม่จะเสียพอเพราะอย่างนี้แหละปัด <L im it> ก็จับกอดไปเลยฝ่ายไ,ไ,ไม่ได้าอย่างเดียวเลยจะโดนอย่างเดียวเลยทรงจะโดนด <L im it> โอ้นี่ไงโกเราโคตรผูกโคตรดปาดผมไม่ไม่ไหวกับโกเราอ่ะจริงมันแบบขอโทษนะแต่ว่ามันไม่ไหวอ่ะมึงไม่ไหวเว้ยมึงไม่ไหว้อ๋อ ดูดิดูดิมึงกอดบอลไม่เป็นเลยโอ้โหเอ้ยเ้แม็กแบมจจโอ้โ พูดตรงๆมึงเซฟทีไม่ได้เลยเว้ยแม่มึงใส่ปะเนี่ยกูละชุดตั้งใจเล่นกันแทบตายแต่เราก็เสียบอลบ่อยจริงท่าน่าแค่เราไหมบุกไม่ได้เพิ่งโกาล่อะไรอ่ะจริงนะเห็นแล้วเครียดเลยครับ หลายนัดแล้วนะมันไม่ใช่นัดเดียวเว้ยคิดถึงชมยขึ้นเลยเจอสเปอร์โอ้โหเห็นปะตอนนี้เราอยู่ออยที่4ีอยู่วะสวยอยู่นะแมนยูที่หนึ่งเจ้าทีแปดแมนซิตี้ครับที่หนึ่งเรายังอยู่ที่4ีอยู่ ถือว่าสวยใช้ได้ตอนนี้เราขาดความเร็วใช่การดิบบิ้งการเลี้ยงบอลเนี่ยใช่เลยเกสออกไปเอาสายฟาไม่ได้เดี๋ยวอันนี้เลยห้าอันจบฟาดลัดนี่ไม่ดีเท่าไหร,นะร่นะตรงๆอันนี้ดีกว่าเฟิร์สทัชเฟิร์สไทม์เจอสเปอร์ครับพิเมรีกโกเอนจีได้ลงอีกแล้วไปโกเอนจิไป ไปโชว์ตอนนึงนินเลยเว้ยของจริงเป็นยังไงอะ่ะสิบสามนัดแปดแมตช์ต่อนนอีกนะี่งอ่ะเฮ้ยยิงอย่างนี้เลยเว้ย

สูงโก้ทั้สเปอร์ทั้งเราครับเกมนี้คนดูหลับผมก็อยากจะหลับเลยยิงแล้วก็ไม่ได้นี่เยอรมันกับเชน่ะยิงกันสองคนอะช่วงนี้พี่ก็แย่แย่มากยังอยู่ที่สี่อยู่นะเจอแมนยูโตที่ห้าละเออที่สี่อยู่เจอแมนยทูที่แปด ไปเปลี่ยนนั่นหน่อยไม่ต้องวิ่งอะไรละจริงเคนเนี่ยไม่ตเอาไปละเราไปอัพแบบนี้ด,ด,นดีกว่านี่องเดีกว่าแล้วก็ดิปปิ้งฟกสมดุลก็ได้อะงั้นไม่ไหวเจอแมนยู U, ครับเคนก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้โอ้โหโลมาลินโยใครวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะโอเคลุยนะครับกับแมนยู เจอแมนยูทีมรักของเราเราต้องชนะนะจริงๆเดี๋ยวเขาสนใจอยากจะซื้อเราไปอะไรเงี้ยถัายเร็วมาลาเตียโอ๋อย้ายมาอยู่ทีมเราแหรอโอ้ทักฟอร์ที่เราคิดถึงมานานนะทีรื่ I'm Derek Ray and joining me to provide expert analysis is Okay, that's enough. Are you serious? That's it. As we glance at the table, it really is coming up to be a captivating season. Highly competitive, especially at the summit. Well, what a great title. Suddenly, it's in the <laughs> top 4. Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment. Let's hope I'm right. Well, he doesn't have to do it on his own. โอ้โหรอยนี่ลอยไลอยู่เด้อเอาชิบหายแล้วเลฟฟอร์ดมันจ่ายอะไรวะโกนี่ยเฮ้ยมโยนอะไรเนี่ยเป็นวินอันนี้เหรอคอร์ตหรอ ใส่ปิดเลยอ่ะโอ้โหลีล่อสอง่งเออได้อยู่เพิร์ชช็อตอได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เลตเตอร์นี้เป็นโก็โอเคแค่ตำแหน่งนะแต่ว่าแค่ไหนผมไม่ชอบโปรโ,โงงโง่เด<บ>ีโบโบ๋ยวก็โดนอนะ่นนะ เออมึงกอดอย่างงี้ดิทำอะไรไม่มได้เลยครับทีมเราจึ๊มคิดอะไรอยู่วะเฮ้ยโอ้โอ้ฟานอีโอโล เปลี่ยนแล้วครับมาซานิโอโลโลงมาเออเปลี่ยนเถอะทำอะไรไม่ได้เลยครับทีมของเราก็ไปไม่ได้แบบบอดจัดจัดนะฮะ น่าจะโอ้โหชนะด้วยครับ <Yeah. S 1> บานทิง1-0เรานี่แย่เลยครับทำอะไรไม่ได้เลยโดนดอกปะเนี่ยโอ้โหมึงคีนทีทีลดเดอร์เหรอวะเนี่ <Yeah. S 2> ไอ้ไอนะ้นะคีทีเลดเดอร์โทษพูดตรง กูอะไรก็ไม่รู้แม่งลูกยากๆกกอดได้ลูกที่แบบว่ามันควรได้อะไม่เสือกรับอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยไม่โปเอนติได้ครับจิงชุดชุดจัดกเอี๋ยวจิงโจ้เดี๋ยวจิงโจ้ดีกว,ว่านะครับจัมปิ้งออพพลังปอดแล้วกัน เจอสปเปอร์อีกแล้วอขอยิงหน่อยเรียกฟอร์มหน่อยยิงเรียกฟอร์มหน่อยเว้ยมันจะ <to S 1> โดนอย่างเดียว <London. S 1> ก็ไม่ใช่嘛 Yeah, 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 Harry Kane. Like oh, that's textbook goalkeeping. The next to go short, cuts it from the flag. You want โคเอ็นจีทำอะไรไม่ได้หรอกครับอย่างเงี้ยอยู่กับทีอย่างเงี้ยฮะไม่มีตัวป้อนเลยตรงกลาง,างลลไ,มมไม่อย่างหลุดอ่ะหลุดไม่ใช่หมอลอนะแม่งหลุดให้เขาเข้าไปนะดูดิเฮ้ยมึงแบบมึงมาสกัดบอลสกัดเบอนไหนดิเฮ้ยเฮีย ดูดิมันยืนตาตำแหน่งตำแหน่งเลยดูดิครับเหมือนจะมีแต่กองหน้ากับกองหลังเนี่ยแผนที่อะไรเดี๋ยวลอตเจอร์ตัดไม่ให้กูย้ายไปอยู่ที่อื่นคึ่งแรกไม่มีที่อะไรเลยเอฟลครับ e <c oughs> โอ้ยผมชอบแผนแบบบ c m มันไม่มีเว้ยทีมเนี้ยในญี่ปุ่นมันยังมีกิโดใช่ป่ะที m อมอ่ะทีมเนี้ยไม่มีเงี้ยอะไรเลยครับปีก่กลางลุกปีกอ่ะแล้วเราแบบน้องชิดภาพอายุ16แล้วเว้ยเราไม่ใช่กองหน้าอายุแบบรุ่นใหญ่อ่ะ เราไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเราอายุ16ครับไเนี้ยมึงให้อายุ16แบกทีมพวกมึงเหรอเฮ้ยงงมึงร็อดเจอร์มึงเป็นโค้ชภาษาที่อะไรเนี่ยเฮ้ยบานนี่ยังพอแบบตูตใส่ไถเตเลมันอย่างเงี้ยผีเข้าผีออกแมดดิสันอย่างเงียบ เราก็เงียบเหมือนกันไม่ได้ยิงเลยกลายเป็นด่าโชว์ละให้กูเล่นกองหลังก็ได้นะให้จะเล่นอะไรเงี้กองหลังปาตานนั้นอะไม่ต้องรู้เลยแล้วทีเนี้ยนะครับความสิ้นหวังของจริงทั้งในเกมนอกเกมเอ้ย มันไม่มีแบบจ่ายเฉยสวยอย,ย่างเงี้ยไม่มีผมต้องลงไปล้วงล้วงแล้วก็แบบไม่ได้บางทีมันหลุดโพสชั่นดิดูดิดูด,ดิโอโอ้โอเอาเถอะทีมทดีๆอะเมากูไปทีแมนซิตีปป้อะไรเงี้ยนะครับ มันมีตัวจ่ายตัวป้อนหน่อยเว้ยต้มโดนอีกนะัดลูกนึงนี่ไงโกลโก้โกลโ,โก้ไปครับพูดตรงๆมันแบบผมรอดไม่ไหวแล้วจริงนะไอ้เหี้ยนี่มันหลายรอบแล้วเปลี่ยนเถอ,อะกูไม่ทำะไรหรอกไม่ทำะไรแล้วด้วยดิงลาก่อนอยังไงก็โดน ตกรอบ ESL ครับลดไปยี่สิบห้าผมเล่นไม่เข้าแผนเขาเองนะจริงไม่มีอ่ะไ,ได้แบบเล่นแบบชิลๆอีกเจออาร์เซนอลอีกกระฟูแต่เราอยู่ที่สามว่ะสมมอ,อย่างเดียวอยู่ที่สามชนะห้าเสมือสี่ยังอยู่ที่สามอยู่นะเออเฮ้ยเอ,ยเอ,ยองโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ